ตลาดปลามีอะไรบ้างอะ
มีปลาค่ะ มีหอยค่ะ
Rest. Oh my goodness.
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกับช่องสดิ้งต่างแดน
ต้องมีท่าประจำเซไหนออกแบบมาแล้วต้องเต้นค่ะ หนึ่งสองสาม เอ้าลืมท่า ก็วันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดสดเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาซื้อหอยหลอด หอยแมงภู่ที่ตลาดสดเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดบ้านเขานะคะ ตลาดนัดเด้อ มันสิคือบ้านเฮาบ่ มันสิม่วนปานใด ก็คือพรุ่งนี้วันเกิดคุณแม่นะคะ ก็เลยลากคุณพ่อมาตลาดสดเนเธอร์แลนด์ เพราะว่าดอกไม้ที่ประเทศนี้สวยแล้วก็สด ที่แม่ก็เลยจะหอบดอกไม้กลับบ้านเป็นของขวัญวันเกิด ซี่มันเห็นแล้ว โอเซบี มันเห็นเขาหอบมาแล้วค่ะ เขาหอบมาหมดแล้วว่าซั่น เร็วๆ สิบ่ได้ว่าซั่นเด้ ไปค่ะ นี่คือตลาดสดแล้วนะคะ อันนี้คือขายชีส ถ้าบ้านเขา เขาขายชีส บ้านเฮาก็คือสิขายปลาแดกเนาะ <laughs> ร้านถุงทอกถุงเท้า ส่งนอกส่งในคือกันค่ะ คือบ้านเฮานั่นล่ะเด้อ เข็มขอกเข็มขัด พ่อบอกว่าไปเหมาดอกไม้ก่อนว่าซั่น แล้วพ่อสิเอาไปไว้อยู่รถให้ แล้วเฮาก็สิได้มีเวลาย่างตลาดว่าซั่นเด้
Maak ook alles voor 10, dat was een zonnebloemen.
Oh my goodness.
You want?
Yes.
Ja.
Yeah.
Oké, dan worden deze.
Yes.
Jo. En van die pioen, hè?
อันนี้คือ 10 ยูโรนะคะ 10 ยูโรก็คือ 350 ประมาณไหม
En wou je dezelfde
350 60 70 80 ไม่รู้ว่าเรทเท่าไหร่
Dit zijn gewoon drie voor 10.
De witte.
Witte?
Yeah.
White or pink?
White.
White.
This also for 10.
อยากได้อันใหญ่ด้วยว่าซั่น Bouquet เหรอ Which bouquet? Maybe this one, baby. This one, baby. เอาไหม 15 ยูโร The white rose, the pink rose. Why? Do you want? เอาดอกไม้ป่า This one okay then. Oh, yeah, this one also nice. I like this also.
ได้แล้วแต่คุณพ่อจะเอาไปไว้ที่รถก่อนนะคะเพราะมันเยอะ โอ้ ก็คือไม่รู้ใครชอบใครอยากได้ ยิ้มหวานไปแล้ว ก็จะเหมาอีกเหรอเฮีย Rest? Oh my goodness. <laughs> Seriously? ไปซื้อดอกกุหลาบสีแดงให้อ้าวดี ดู ถ่ายรูปให้หน่อยเราถ่ายรูปตรงนี้เลย เขาจะจัดช่อดอกกุหลาบให้นะคะ ก็คือเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ท่านชายก็คือรออะค่ะ ใจจดใจจ่อดอกไม้ให้คุณแพนเรียกล่องเกานะคะเขาสั่งเองเรื่องเองนะคะ
Oké, dat is geleerd. Dankjewel. Wel. Happy birthday, baby. Yeah, you can see the other one. Happy birthday, baby.
เก็บดอกไม้ก่อนนะคะ กลับมารอบสองเมื่อกี้เอาดอกไม้ไปเก็บเนาะแล้วก็เราจะซื้ออาหารทะเลนะคะ เราจะซื้อหอยหลอดหอยแมงภู่อ่ะวิ่งหลบพ่อไป โอ้ นี่ค่ะร้านขายปลานะคะ เราจะมาซื้อกัน
Scheermesjes.
เขาถ่ายแล้วกล้องเหรอ Thank you.
3 kilo jumbo mosselen. 4 4. Nog 10 gamba's.
ก็อันนี้เป็นโซนของทอดนะคะ ก็คือเราขาดไม่ได้เลย เราต้องมากินปลาทอด มีหอยทอดด้วย แต่ทอดแบบบ้านเขาอะเนาะ แล้วก็ไฮไลท์ของตลาดก็คือจะมีตรงนู้นค่ะ ปลา haring นะคะ ที่ขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์
Hello.
นี่คือปลาของประเทศนี้นะคะ มันจะเป็นปลาที่ดองในน้ำมันธงชาติใช่ปะ
เป็นไงคะ
ปลาทอดแสบกว่าค่ะ
Daan is vergeten.
มันปลาไปก่อนน้ำมันอ่ะ มันคาวมาก แล้วความคาวของปลาแล้วความเละของเนื้อแล้วก็แบบ cannot anymore เพื่อความชัดเจนของรสชาติป้าไปอีกหนึ่ง
Go down.
ไปพ่อบังพ่อบัง เนี่ย
Doe je vis.
เนื้อมันเป็นแบบเละๆ แล้วก็มันเคลือบในน้ำมันใช่ป่ะ มันก็เป็นน้ำมัน พอมันเป็นน้ำมันเสร็จมันก็จะเป็นแบบลื่นๆเละๆ <laughs> แล้วมันก็ออกแบบคาวๆแบบเหมือนกินปลาดิบอะที่แบบมันบอกว่าถืออะมันบ่ใช่นะมันไม่เป็นปลาแดกอะปลาแดกมันจะคือ มันก็แล้วแต่คนนะคะ คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว มันเป็นอะไรแปลกใหม่ เพราะเราไม่เคยกิน แล้วมัน new มากๆสำหรับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันบ่ถึกปากเฮาเฮาบ่แสบถ้ากินก็แต่ว่าหูมันอาจจะแสบอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ากินดิบๆกินแต่มันเลยน่ะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันปลาจ๋าไปอ่ะ กินก็แต่ว่าหูเลยบองสิ่งซึ่งซื่อคืออยู่ โอ้ยกัดลิ้นตัวเองเอ้า ร้องไห้เอ้ย ก็ haring ไปไม่รอดเราก็กลับมาที่เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่เดี๋ยวเราไปซื้อไก่อีกนิดนึง ร้อน รีวิวเฟรนช์ฟรายวะสะ
รีวิวเฟรนช์ฟรายนะคะทุกคนเฟรนช์ฟรายดีอ่ะกินเปล่าได้นะ แล้วแต่คนชอบ
นำเลยลูก โอ้ยเนาะ คืออะไร ร้อน เสร็จแล้วก็ไปซื้อไก่ไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ ตีปิ้งไก่เด็กเขาเจ้าหมุนไก่ปิ้งไก่ลูก มันจะมาตีอีหยังบ่รู้จังไหนไปเอาตูนเข้าไปปิ้งด้วย ระวังลูก ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ท่ามกลางสายฝนเราก็ยังซื้อของได้เดินตลาดได้นะคะ ตลาดนัดที่นี่ก็จะใกล้บ้านเราขับรถประมาณ
ได้ของกินด้วย
20 นาทีก็ถึงนะคะ เพราะว่าบ้านเราอ่ะอยู่ติดกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มันก็เลยเดินทางสะดวกไปง่ายมาง่ายแล้วก็
แล้ว มาม่าแต่ถ้าจะขับตั้งแต่เมืองไทยมาถึงที่นี่ใช่ไหมก็จะเป็น1 ล้านชั่วโมง
โอ้ยหัวละ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ของที่เราอยากได้ครบนะคะ เราได้ดอกไม้แล้วก็ได้หอย แล้วก็ได้กินขนม แล้วก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่กับปลา haring ด้วยทุกคน ซึ่งก็อาจจะอร่อยสำหรับคนที่นี่แต่สำหรับเราเอาบ่มากนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ คุณพ่อวิ่งแล้วค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้ายตูน เอาวิ่งหนีเลย
เดี๋ยวหนูไป
เดี๋ยวอะไร